ทุกคนใครเคยเป็นเหมือนไมค์บ้างคะ เวลาเป็นประจำเดือนทีปวดท้อง ปวดหลังอ้วนง่าย ผิวหมองคล้ำ โอ้โห ยังไม่พอนะคะ ยังเป็นคนติดหวาน ติดกาแฟเย็น และกินจุกกินจิก บอกเลยว่าเกิดจากภาวะต่อมหมวกไตล้า เพราะว่าไมค์ได้ไปฟังวิดีโอพี่หมอซีมาค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆไปรับฟังไปรับดูกันเลยนะคะ
ภาวะต่อมหมวกไตล้าเกิดจากอะไร ภาวะต่อมหมวกไตล้าเกิดจากความเครียดนะครับที่มากระตุ้นให้ต่อมเล็กๆที่อยู่บนไตของเราที่เรียกว่าต่อมหมวกไตหลั่งฮอร์โมนความเครียดที่เรียกว่าฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับแล้วเมื่อต่อมหมวกไตของเราเนี่ยถูกกระตุ้นด้วยความเครียดนะไม่ว่าจะเป็นความเครียดทางด้านจิตใจ หรือว่าเป็นความเครียดทางด้านร่างกายนะครับเช่นการที่เราไม่กินข้าวเช้า อาการของภาวะต่อมหมวกไตล้าจะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยคือเช้าเช้าจะตื่นยาก แต่ดึกๆเนี่ยจะนอนไม่หลับ ข้อที่2ครับระหว่างวันจะง่วง จะต้องกินติดชา ติดกาแฟ ติดของหวานๆนะครับข้อ3คือป่วยง่ายเป็นภูมิแพ้นะแล้วฮอร์โมนเพศก็จะไม่สมดุล ถ้าเป็นผู้หญิงนะอาการยอดฮิตเลยคือปวดประจำเดือน จะอารมณ์หงุดหงิด อารมณ์แปรปรวน เสริมเป็นตัววิตามินแทน อันที่ 1 วิตามิน C 2 วิตามิน E 3 วิตามิน B3 B5 B6 B complex แล้วก็มีเกลือแร่ครับเช่นแมกนีเซียม แคลเซียม ซิงค์รวมถึงน้ำมันปลาหรือ fish oil นะครับอาจจะเป็นในรูปแบบของผง หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของเม็ดก็ตาม นะให้หลีกเลี่ยงวิตามินที่เป็นรูปแบบของขวดที่เป็นน้ำหนาไปอ่านข้างฉลากมันจะมีน้ำตาลนะครับเพราะงั้นเนี่ยแทนที่เราจะได้เสริมภาวะต่อมหมวกไตล้าเรากินน้ำตาลเข้าไป มันก็ทำให้ต่อมหมวกไตล้าเราแย่ลงถูกไหม
ค่ะก็บอกเลยค่ะมายเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไปเติม energy ค่ะ ให้กับตัวเองบำรุงผิว แก้ปัญหาประจำเดือนนะคะ ด้วยการดื่ม EW เลยค่ะ คือตัวนี้เลยค่ะ เป็นชนิดผงนะคะนี่เลย ไม้ก็ดื่มไปทั้งหมดเป็นเวลาติดต่อกัน1เดือนค่ะบอกเลยนะคะว่าเดินไปตรงไหนมีแต่คนทักค่ะว่า เฮ้ยทำไมพักนี้สวยขึ้น ขาวขึ้นดูมีออร่าเยอะมาก จากเมื่อก่อนเป็นคนที่ผิวกระปุ่มกระป่ำนี่เลยแบบนี้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะทั้งหุ่นดีขึ้น ผิวสวยขึ้นจาก 98 ค่ะเหลือ 74 ผิวพรรณก็กระจ่างใสไม่มีริ้วไม่มีรอยแล้วนะคะ ก็จัดค่ะตัว EW แบบนี้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ ถ้าเกิดวิดีโอนี้นะคะ มีประโยชน์กับใครนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ